สอวช ร่วมกับ NIGT จากสาธารณรัฐเกาหลี และ CTCN จัดงานเส้นทางสู่ Green Hydrogen Technologies โดยกลไก Technology Mechanism ภายใต้ UNFCCC ภายในงานมีการเปิดตัวโครงการ โครงการแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยี Green Hydrogen สำหรับประเทศไทย โดยกลไก Technology Mechanism ภายใต้ UNFCCC เป็นโครงการศึกษาเทคโนโลยี Green Hydrogen ที่เหมาะสมกับไทย ซึ่งจะนำไปสู่การวางแผนพัฒนาเทคโนโลยี Green Hydrogen ของประเทศต่อไป ภายในงานมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เส้นทางการวางนโยบาย Hydrogen Master Plan ของประเทศเกาหลี โดย NIGT และนโยบายการส่งเสริมไฮโดรเจนของประเทศไทย โดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน รวมทั้งการสัมมนาจาก สาม ภาคส่วน ได้แก่ ภาคเอกชน จาก Hydrogen Club Thailand ภาควิชาการจากบัณฑิตวิทยาลัยร่วมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม และภาครัฐจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของประเทศไทยในการผลักดันการพัฒนา Green Hydrogen สอวช เป็นหน่วยงานประสานงานของประเทศ หรือเรียกว่า National Designated Entity หรือ เอ็น ดี อี ในกลไก Technology Mechanism ภายใต้ UNFCCC ผู้ที่สนใจเสนอโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้าน Climate Change ภายใต้กลไกของ UNFCCC ติดต่อได้ที่ฝ่ายนโยบายเพื่อความยั่งยืน สอวช.